ตราปูจับสวาปุนารัสปุตินนะนะไอวันนี้ไปรุ่นเมกาดีไปรุ่นดูไบดีไปรุ่นชาวไซทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Call of Duty Warzone Mobile ใน patch 2.11.1 นะท่านผู้ชมเอ้ย 2.11.2 นะท่านผู้ชมนะนี่มาคาแลก300โคตรตึงอ้าวตาย วัดไรฮิก เอ้ยตึงจะจ้าตึงจะจ้าเลยครับฮะผู้เอ้ยเสียง เอ้ย มาว่ะมาว่ะหลายคนบอกพี่ทำไมเสียงพี่มันแตกจังเลยอะครับมันเป็นกับตัวเกมนะคนดูนะ <laughs> มันเป็นกับตัวเกมแล้วเป็นเวอร์ชัน Android พี่ด้วยนะครับของพี่มันหลอนๆนะเพราะฉะนั้นเกมอื่นไม่เป็นนะแม่งเป็นแต่เกมนี่โอ้ยมันเจอแต่คนโหดจังเลยวะ <laughs> ต้องเจอ พกซิ่งโอ้ยเฮ้ย ทำไมมันมีแต่ยอดมนุษย์จังเลยวะเดี๋ยวนี้เจอพกซิ่งสักหน่อยพกซิ่งอยู่ไหนมาแล้ว มาดิมาดิ สุ่งกาซักกาสุ่งสุ่งสุ่งกาซักกาสุ่งสุ่ง นี่เดนี่เด ตายตายตาย เอาดิเอาดิโอ้ไม่ตาย เออเปลี่ยนเป็นสไนซิ่งเรา ก็งงว่าทำไมยิงกันไม่ค่อยตาย นี่ดินี่ดิเป็นไงล่ะสไนซิ่งสไนซิ่ง เฮ้ย ทำไมมันเจอแต่พวกคนโหดจังเลยวะ มาดิมาดิ เอาดิเอาดิล่วง เนี่ยยิงไม่ค่อยตายแล้วยิงไม่ค่อยโดน มาว่ะมาว่ะเฮ้ย สวยเจอพกซิ่งเจอพกซิ่งเข้าไปหน่อยนี่มันยืนทำอะไรวะ วู้มาว่ะมาว่ะอุ้ย นี่เด้นี่เด้อุ้ยอุ้ยเจอดีนะเจอคนมาพอดีคนดู มาว่ะมาว่ะ สแกนใน area อ้อแพ้เฉยเลยปะโถเอ้ยร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย ไม่ไหวเลยนะครับ ไม่ไหวเลย ไม่ตรึงเลยอ่ะ พอดีพี่เปลี่ยนเก้าอี้ใหม่นะพอพี่เปลี่ยนเก้าอี้ใหม่สรีระพี่มันแบบการวางเมาส์มันไม่แม่นนะครับท่านผู้ชมนะ เฮ้ย เซ็ง เอาว่าตึงจะจัดตึงจะจัดเฮ้ย kill เท่าไหร่ kill 5ตาย6โอ้โห คักเกิน return หน่อยฮะ แผ่นนี้นี่ลื่นขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะลื่นขึ้นเยอะเลยกว่าเดิมอีกนะครับแต่ผมไปเล่นอันนี้ดีกว่านะครับBattle Royale นะท่านผู้ชมนะ เอาเป็น quad แล้วกันนะ ไปลง4ครับ โคตรตรึง มาแล้วว่ามาแล้วว่ายังตรึง อันนี้เป็นBattle Royale นะท่านผู้ชมนะ เย้เฮ้ยพี่โคแม่งตรึงจัดๆเลยเอาเราลืมใส่นั้นมาหรอวะคนดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเกมแม่งดังพูดโอเคเมื่อกี้เสียงเกมมันดังเสียงเกมมันดังเกินไปนะคนดูนะ เสียงมันแบบ มันเป็นเฉพาะเกมเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจนะทำไมมันถึงแก้ไม่หายวะต้องรอมันเปิดอย่างเป็นทางการก่อนนะครับว่าเสียงมันน่าจะหายนะ เพราะบางคนบางเครื่องก็เป็นไอ Android 13 พี่มันไม่เป็นนะครับคนดูไอตัว แท็บ S8 อะ แท็บเล็ตนะ อันนี้แม่งเป็นเฉย เป็นนักดา <laughs> มาว่ามาว่าสากาสากาสากาซา เตรียมตัวฮะ โดดมดไม่สนลูกใคร ลงตรงนี้แหละเรา ลงตรงนี้แหละตรงเขื่อนนี่แหละคนดูแหลมสุดละตรงเขื่อนหนี run ได้60เฟรมชิวๆคนดูเกมนี้ตอนนี้แบบเริ่ม run ได้ลื่นขึ้นนะหลายคนบอกพี่ทำไมภาพผมมันเป็นกระดาษจังอะโทรศัพท์น้องมันไม่ไหวไงครับ จะถามทำไมโทรศัพท์ไม่ไหวก็เป็นกระดาษสิมันต้องแรงๆแบบพี่มันถึงจะแบบไม่เป็นกระดาษ <laughs> มันก็เป็นกระดาษอยู่บ้างแหละคือกราฟิกมันยังให้ปรับเยอะไม่ได้นะท่านผู้ชมนะปรับได้แค่60เฟรมกับเนี่ยนะแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นกระดาษนะของพี่ก็เป็น gaming phone Snapdragon 888 แรม16 กิก ROM 512นะครับ ไม่ถือว่าเป็นกระดาษนะอันนี้ yeah very good โคตรแรมโคตรแรมโคตรตรึง นะโมนะโมนะโมนั่นโก้จริงๆตึ๊ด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 นึกว่าคนแม่งเลยต้นไม้นี่ว่ะ โอเค ตึงจัด ไม่เห็นมีอะไรเลยวะแถวนี้ เอ้ยอุ้ยอุ้ยสไนหรือเปล่าอันนั้นละ เปลี่ยนเลยครับ ชวะ มาว่าสไนโนตรึง พร้อมจะเปิดหน้ามีคุณ พี่โตพร้อมจะเปิดคุณ <laughs> มาว่ามาว่า ของเทของเทโคตรึงโคตรก๊อต กันนี่ขนาดยังไม่พรรษาก็รอแล้วเฮ้ย อ้าว อยู่ไหนจ้า ไม่พี่เปิดซะดีๆนะน้อง เมื่อกี้นี่เหมือนเห็นแวบๆอยู่บนบ้านนี่แหละเฮ้ยนั่นไง แดงๆเลยหลัง ยิงกันอยู่ยิงกันอยู่ สวยตุยครับ อ้าว หัวแตก หัวแตก gaming เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะตื่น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  ไปฮะ โอ้ยสไลด์โอ้โหตรงนั้นข้างล่างมีนะครับ อุ้ย อุ้ย โอ้ เฮ้ย อะไรวะ อือ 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 <laughs> โอ้ยโอ้โหสไลด์ลงมาเกือบตาย อะไรวะ เกือบตุยจริงนี่คนดูเมื่อกี้นี่ นะโม นะโมนะโมนั่นโก้จริงๆตืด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  ไหนจ้าเมื่อกี้นี้เห็นบ้านหลังนี้ใช่ไหม ตามเลยครับนี่ไง สวย ตรงนั้นเหมือนจะมีคนนะผมเห็นแวบๆไวๆ เฮ้ยโอ้แต่ยิงโดนเลยแม่งโอ้ยอย่าโดนเฉย เฮ้ย เขาเรียกว่าทดสอบความแม่นนะคนดูนะ เมื่อกี้เรายิงมันตายตรงไหนนั่นไง นี่เลยหัวแตกโคตรหล่อโคตรตรึงอ่ะเฮ้ย นี่เนี่ย สวย ตอนในโนตึงเอาดิน้อง กระแทกสักหน่อยโอ้ยกัดจะย่ำกระหม่อมสักหน่อยนะ โกตรี เก็บ ไอใส่กรอบเฮ้ยเหมือนมีเงาคนนี่เด้ สวยสวย สวยตายครับ โหลดกระสุนกันแม่งมีเงาคนมาพอดีข้างหลังเมื่อกี้นี้ <laughs> ดีนะเห็นนะคนดูถ้าไม่เห็นนี่ตรุยเย่ไปเลยนะ โกตรี ไปฮะ นะโม นะโมนะโมนั่นโก้จริงๆตืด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  ไป หาของก่อนนะครับเพื่อนเราอยู่นู่นเลยนะ ไม่ได้ไปอยู่กับเพื่อนนะครับเท่าไหร่ มาเด้มาเด้อุ้ยปืนอะไรอ่ะไม่เอา ปืนกระปุง ยาว ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย อุ้ย อุ้ย เจ็บนะน่ะ อุ้ย เฮ้ยโอ้ปืนกลกันได้วะ นี่เดนี่เดโดนอยู่ โดนอยู่ คนดูโดนอยู่ โดนอยู่ โดนอยู่ เจ็บอยู่ แต่เมื่อไหร่จะตายถามก่อน เออกว่าจะดาวได้แม่งยิงไป3แม็ก หมดแล้วกระสุน โดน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  ทำให้หน่อยดิเพื่อน สวย อยู่ confirm ครับ โหลดกระสุนนะ โค้ดล่อโค้ดตรึง หลายคนบอกพี่เซิร์ฟออสเตรเลียเล่นไม่ได้แล้วเล่นไม่ได้บ้าอะไร ตอนนี้พี่ยังเล่นอยู่เลยครับ <laughs> เล่นได้นะครับ ปกติฮะ เฮ้ย airdrop airdrop โอเคอยู่นู้นไปเก็บ มันมีปืนเทพผมอยู่นะครับ airdrop นี่ เฮ้ย แม่งอยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยตรงนั้น เดี๋ยวเว้ย ตอนนี้ขึ้นไปเก็บ airdrop ก่อน airdrop ไม่สนลูกใครก่อน ป๊าบโดดไปฮะ เฮ้ นะโม นะโมท่องนะโมนะมันโก้จริงๆตื้อตื้อตื้อมาแล้วว่าโอ้ยแล้วเราไม่ได้ใส่ skin มาด้วยนะ อันเนี้ย snipe เนี่ย คนดู เย้ ไปครับ อันนี้มึงจะกระโดดกบอะไรนักหนาวะนะ <laughs> มันเป็นไรอะมันกระโดดกบอยู่เลย <laughs> เป็นบ้าเลย มันวิ่งไวกว่าเหรอหุ้ยหุ้ยมีราชาอยู่แถวนี้ คนดูหุ้ยฝั่งนู้นมีคนนะครับ โอเค ฝั่งนู้นมีราชานะคนดู ต้องขึ้นไปเก็บราชาก่อนนะอย่างนี้ นะโม นะโมโอ้นะโมนะมันโก้จริงๆตืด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  นี่เรามีปืนพกโนโหดโนตึงอยู่ นี่ล่วงล่วง โอ้โหเยอะจังวะเฮ้ย พกคู่ก่อนคนดูต้องรูดมันก่อน สวย โทษที สวย เร็วๆดีวะ แตกแตกแตก นี่ดิมีคนหลายคนบอกว่ายิงบอทเก่งจังเลยครับ มึงมากับแม่มึงกูจะยิงกับแม่มึง <laughs> หลอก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 หยอกหยอกนะคนดูหยอกหยอกแต่ถ้ามาจริงก็ยิงจริงอ่ะแค่นั้นแหละ เอาหลอกหลอกหยอกหยอก <laughs> มาว่าโคตรหลอกโคตรทรีโหลดศูนย์หน่อยนะครับ โคตรหลอกโคตรทรีโคตรตรึงเลยอะครับฟู ไปฮะ เย้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอะไรกันหรือเปล่าตรงนั้นอะ ไปเลยครับฮาฟู อยู่ไหนกันหมดจ้าสุดหล่อ ฝั่งนู้นยิงกันเบิ่มเบิ่มกรือกรือเลยนะ โอ้กูถามจริงเธอปืนนะ ฮะมันจะยิงไม่โดนใครเลยเหรอพี่ ถามก่อนทำไมพี่โคกแม่งไก่กาอาราเล่ เปเป้ฟันเหยินจังเลยอะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคนดูผมตั้งเก้าอี้ดีๆก่อนตั้งเก้าอี้สูงก่อน มาว่าเอ้ย มาดิมาดิ อันนี้จะเล่นขึ้นไหมนี่เก่งตั้งเก้าอี้สูงเฮ้ย เฮ้ยไม่โดน เอาเก้าอี้ต่ำลงดีกว่า <laughs> ต่ำลง work กว่าคนดู นะดิ มึงจะจุกทำไมวะ มีเป็นแม็กนี่ยิงแทบไม่โดนเลย สวย สวยเพื่อน โคหล่อโคตรีโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ในการสำหรับตัวเกม Call of Duty Warzone Mobile ใน patch 2.1.2 นะท่านผู้ชมนะ ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับเล่นได้ปกตินะก็ประมาณนี้ในการสำหรับวันนี้พี่โคตก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า ร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ID ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง 10% ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด 10 เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง Line Official @richmanshop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร LINE Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย